นะครับ PASIN GAMMER นะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาแจ้งนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้สร้างช่องใน TikTok แล้ว ชื่อช่องว่า O O H แล้วก็ขีดด้านใต้ แล้ว PASIN P A S I N อืมขอให้ทุกคนนะครับ ช่วยช่วยไปกดติดตามแล้วกดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับ อ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้นะ เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ กันนั่นเอง เราจะมาเล่น สี่ วี สี่ อี พี ที่สองนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับที่ห่างหายไปนานแสนนาน ก็ช่วงนี้นะครับ ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับทุกคน เราจะเล่นแบบเน้นเลยตอนนี้แบบไม่อัดหัวแล้ว เอาตัวไปเลย เป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนะครับ ไปแล้วก็ถ่ายคลิปไปนะครับ โอ้โห คนมันหิว ไม่ไหวแล้ว เมื่อกี้แบบก็แบบทำภารกิจหน้าบ้านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเขาจะมาถามแบบน้ำหนักอะไรพวกนี้โดนไปเน้นๆเข้าแล้วครับ แอคหน่อยละกันเป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงนี้ข่าวโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านกักตัวกันช่วงนี้นะครับ ยิงไม่ถึงอ่ะ โอ้โหชุบให้ไวจนผมบอกว่าอัดคลิปอยู่ เกมตึงครับตอนนี้ โดนไปเน้นๆราชาโป้ ถ้าใครอยากให้ มีคลิปสอนสอนแบบวิธีการเล่นในโหดนะครับ อี พี ที่หนึ่งนะครับก็กดไลค์คลิปนี้ถึงห้าไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับจะมีแบบสามวิธีทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ จะไม่พูดเยอะดีกว่าเดี๋ยวเผื่อเป็นการสปอยคลิป มาแล้ว มามามา เองกับข้าต้องเจอกันหน่อยแล้ว สวยเพื่อนสวย ได้มา ดุ้งครับผมดุ้งในชีวิตจริงเลยครับอันนี้ โอ้โหเมื่อกี้ผมใจแบบดุ้งเลยปุ๊บเลย มาดูเพื่อนของเรากันนะครับจังหวะนี้ เลเวลเจ็ดถือเป็นเอ็กซ์ลาคอนวิ่งไปนะครับวิ่งไปวิ่งไป กินพังบักพังครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่ดีมากเลยครับ อืม เราอะอย่าตายก่อนเพื่อนนะครับเราอะต้องแบกทีมไม่ให้ทีมมาแบกเราเด็ดขาด ไอ้ผมจะสอนวิธีการเล่นหนึ่งสี่ให้ชนะทุกเกมด้วยนะครับ จัดไปเน้นๆ ระเบิดสูตร ระเบิดเวลาอ่าไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เออผมทำเอฟเฟกต์ให้เองอะ เกมยังตึง วันนี้ผมเปิดเข้า clan แล้วนะครับชื่อ clan ว่าเนเธอร์ทีมนะครับ
First blood.
โอ้โดนไปโดนไปโดนไป ตอนนี้นะครับผมบอกเลยตอนนี้ผมอัดคลิปนี้เป็นคลิปที่สอง ผมอัดไปแล้วรอบหนึ่ง น้องมันมาบ้าน มันกรี๊ดลั่นเลย อืม มันกรี๊ดแล้วมันมาปุ๊บ ต้องหยุดถ่ายคลิปเลย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะคะขอบคุณครับ